เพียงระยะเวลาแค่1 เดือนเท่านั้นเปลี่ยนเร็วมากทุกคนค่ะ จากแบบนี้เปลี่ยนมาเป็นสวยๆแบบนี้เลย อุ้ยอันนั้นเราเมื่อก่อนจริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะของเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้ว
รู้สึกว่าเหนียงหายไปเลยค่ะกรอบหน้าก็ชัดขึ้นค่ะดีขึ้นหมดแล้วใช่หมอดูดออกหมดเลยหาข้อมูลมาหลายที่เหมือนกันค่ะแต่ว่ามั่นใจเพราะว่าที่นี่แบบว่าเป็นโรงพยาบาลเนี่ยค่ะแล้วก็กับคุณหมอโดยตรงเลยก็เลยมั่นใจค่ะ
ที่โรงพยาบาล KMB มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตอบโจทย์ทุกความต้องการ พร้อมทีมแพทย์ที่มีความชำนาญให้การดูแลอย่างใกล้ชิดทุกขั้นตอน
แผลก็หายแล้วค่ะข้างๆแทบมองไม่เห็นเลยมันเล็กมากเลย
โอ้ผ่านมา1 เดือนแบบนี้ happy ไหมคะพี่โดนัท
happy ค่ะใช่โอเคเลยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใครคิดเลยมาที่นี่เลยค่ะเพราะว่าดูดก้อนเนี่ยค่ะหายไปเลยเนียงหายไปเลยหน้ากรอบชัดขึ้น
happy เนาะ นี่สวยมากทุกคนค่ะ